มึงอย่าด่ากูนะ ขออนุญาตนะ อย่าด่ากูนะ ขออนุญาตถามได้ไหม
มึงถามได้นะใกล้ๆกูเนี่ยมา
โอ้ มึงเล่นใกล้ขนาดนี้กูไม่กล้าสิ เผื่อฟันกูฉอกกับมันเรารั้วข้างล่างอยู่กูได้
อ่า
ไม่อยากจะถามว่า คืออยากจะถามว่า มีมีมีสามียัง
สามีอะไร ไอ้มึงจะเดินไปไหนเนี่ย
มีมีแฟนยังกูถามผิด
อ๋อมีแฟนหรือยัง
อ่ามึงเป็นยังไงบ้างความรักของมึงช่วงนี้
ก็ ไม่มีอะไรนะ
เสียงลมพัดเหรอมึงลมพัดแรงมากเลย
เอ้า ก็มึงมานัดเจออะไรอยู่นี่เนี่ย
ก็มาหางานทำนี่แหละเดี๋ยวกูจะพามึงไปแนะนำงานคือเป็นงานที่กูแบบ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 ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
กูอยาก
อะไรติดอยู่หัวมึงเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อ
มึงยังไม่ตอบกูเลยเรื่องความรักมึงเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ไม่มี
มึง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 โง่มึงเหมือนมึง
แล้วความรักของมึงช่วงนี้เป็นไงบ้างล่ะ
กูก็ไม่ต่างจากมึงหรอกมึงยังไงก็กูอย่างนั้นแหละ
เอ้าอะไรของมึงเนี่ย แล้วมึงจะเดินหนีกูทำไมเนี่ย
มึงเดินตาม <laughs> กูเสียวมึงถีบกูก็ตก
เอาในงานที่มึงจะพากูไปทำเนี่ย
มาตามกูมา กูพูดแบบไม่ได้เดี๋ยวกูตกเวที คนอื่นน่ะมีความสุขแต่กูนี่เสี่ยงชีวิต ยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยผู้ที่ตายแม่นคอย นี่ถึงแล้วนี่ไง